หากท่านต้องศึกษาในหลักธรรม และต้องกลับไปจรรโลงในพระศาสนาของตนเองเราก็มีวิธีการแนะนำให้ท่านได้รู้ได้รับทราบได้ ให้ท่านได้ไปปฏิบัติตามแนวทางของศาสนาของท่าน จุดสำคัญรู้ไหมฮะว่าไม่ใช่การที่เราพยายามยึดมั่นในศาสนาของอะไรทั้งสิ้น แม้นเราต้องมีศาสนาก็ตามอันนี้คือถูกต้องนะ เรายังคงต้องมีศาสนาเป็นองค์ความรู้ในการนำพาปฏิบัติเรายังคงต้องยึดถือในศาสดาของเราอันเป็นที่สุดแต่สิ่งที่เราจะต้องจับเกาะเอาไว้ให้เป็นหัวใจคือหลักธรรม ไม่ใช่คำพูดของใครครับไม่ใช่คำพูดของผมไม่ใช่คำพูดของครูคนนั้นครูคนนู้นครูคนนี้ที่บอกว่าโหคำพูดของฉันเนี่ยสุดยอดจะต้องเชื่อจะต้องแบบที่สุดของที่สุดแล้วต้องฉันเท่านั้นอันนั้นก็ไม่จริงครับ เพราะความจริงแท้อยู่ที่ท่าน ความจริงแท้อยู่ที่การค้นพบหัวใจข้างในของท่าน ความจริงแท้คือท่านต้องเติบโตด้วยตนเอง นะ เรามีสิทธิ์เรียนรู้กับครูบาอาจารย์มากมายไพศาล แต่เราจะต้องไม่ลืมครูตนก็คือครูของตัวเราที่อยู่ข้างในตรงนี้ จุดสำคัญคือต้องค้นพบครูคนนั้นให้ได้ด้วย ครูที่อยู่ในตนเอง ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันคือความเที่ยงแท้ครับ ที่ไม่ใช่ยึดผ่านตัวบุคคลไม่มีทางครับ พระอาจารย์ผมเคยสอนเสมอเลยว่า อย่ายึดตัวบุคคลไม่ว่าใครก็แล้วแต่ ให้ยึดที่ตัวของสัจธรรม แก่นของธรรมะ แก่นของจิตที่อยู่ข้างใน ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้น คำว่ายึดในแก่นของจิตไม่ได้แปลว่าท่านยึดเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางคือที่สุดของที่สุด ต้องตามวิถีต้องตามจริตทุกท่านครับ ตามจริตบางครั้งก็ยังเป็นการตามชะตากรรมของตนเอง ผมเคยเป็นคนหนึ่งที่ทำทุกอย่างเพื่อให้เป็นไปตามจริตเพราะว่าต้องการความสบายใจต้องการอยู่ในวิถีของตนเองแต่เมื่อวันหนึ่งเราได้ออกมาดำเนินในหนทางทางจิตที่เราเลือกแล้วจริงๆเราจึงรู้ว่าอะไรเป็นอะไรและอะไรที่ควรและอะไรที่ไม่ควร เราจะมีประสบการณ์ที่สามารถมาบอกกับพวกท่านได้ว่านับจากเนี้ยสิ่งที่พวกท่านต้องระมัดระวังคืออะไร และท่านต้องเดินอย่างไร หากท่านอยากจะรู้ว่าจะพัฒนาจิตอย่างไรก็ต้องฟังครับ จะต้องฟังอยากได้คำตอบก็ต้องฟังแล้ววิเคราะห์ต้องย้อนไลฟ์ต้องลองหาคำตอบแล้วต้องลองฝึกใช้สมองปัญญาคิดด้วยตนเอง เราบอกท่านได้ แต่เราบอกได้เพียงแค่ชี้ทางแต่คนที่ต้องกลั่นกรองก็คือตัวท่าน เข้าใจไหมครับคนที่ต้องกลั่นกรองก็คือตัวท่าน ท่านต้องฝึกใช้จิตกับสมองด้วยปัญญาของท่านให้ถูกต้อง ต้องฝึกครับ ต้องเรียนรู้ เหมือนท่านรู้เลยว่าท่านกินข้าว ท่านทำอาหารใช่ไหมฮะ ก่อนกินข้าวก็ต้องทำอาหารก่อน เวลาทำอาหาร ท่านก็ต้องศึกษาเรียนรู้จากสูตรลับของคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาของเรา แต่พอเวลาท่านจะทำเอง ท่านก็ต้องค้นพบสูตรของตนเองโดยการลองผิดลองถูก ว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่ใช่ไหมครับทุกท่าน ว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่ จนเราค้นพบจุดที่มันใช่ ที่มันได้ผลกับเรา และเมื่อได้ผลกับเราแล้ว ท่านก็ต้องลองฝึกเอาไปถ่ายทอดให้กับผู้อื่นรับรู้ด้วย เพื่อดูซิว่าคนหมู่มากเนี่ยเขาเนี่ยฮะได้รับประโยชน์จากสิ่งที่ท่านได้ค้นพบหรือเปล่า ถ้าคนอื่นได้รับประโยชน์จริง ช่วยให้พวกเขายกระดับจิตได้จริง ไม่ใช่พาพวกเขาไปเชื่องมงายหลงนู่นนี่นั่นอะไรมากมาย ยึดอยู่กับสารพัดสารเพกับพิธีกรรมพิธีการแบบนี้ครับ ต่อให้อยากจะยกระดับจิต ยกระดับภูมิก็ยกไม่ได้ เพราะยุคนี้คือยุคของการยกระดับปรับภพภูมิ